สวัสดีครับ จะรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาทีกับ Crypto Teller ก็เป็นช่วงของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum บี เอ็น บี Polkadot และ Cardano มาดูกันว่าในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คลิปนี้เพียงการสอนวิเคราะห์กราฟว่าไปตามกราฟเท่านั้นไม่ได้เป็นการชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ก็วันนี้มีข่าวดีนะ ตัวของ Bitcoin เองเนี่ยตามระบบ Three Golden เขียวแล้วนะครับ ก็ใครอยาก follow buy ตามเนี่ยไปคำนวณ position ให้ดีนะ ณ จุดๆนี้มันก็จะมีคำถามเดิมๆครับที่หลายคนถามเข้ามา เฮ้ย อันเนี้ย ซื้อแล้วคิดว่ามันจะย่ออ่ะ อ่ะ ถ้าคุณซื้อแล้วคิดว่ามันจะย่อ คุณก็แค่แบกไม้ซื้อตอนที่มันย่อครับ เฮ้ย ซื้อแล้วกลัวมันเด้งจังเลย กลัวแบบเข้าได้น้อย คุณก็ค่อยแบ่งมันไปซื้อด้านบน ซื้อแพงขายแพงกว่าไม่เป็นไรครับถ้าวันนี้คุณกลัวขาดทุนมากๆเลย เงินทุนที่คุณเอาลงมาเล่นเนี่ย มันขาดทุนไม่ได้เลย ผมแนะนำว่าคุณไม่ต้องซื้อนะครับ มันจะได้ไม่ต้องขาดทุนเนาะ ทีนี้เน้นย้ำเรื่องของการทำตามระบบนิดนึงนะครับ ระบบมีไว้ทำไม ระบบมีไว้เพื่อทำให้เรามีวินัย ทำให้เราไม่ทำตามใจตัวเองนะครับ ดังนั้นระบบการเทรดเนี่ยมันไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด ถ้ามันผิดทางคุณก็ต้องยอมเจ็บ แต่ถ้าถูกทางก็ต้องยอมขายเก็บกำไรกันไป ดังนั้น Three Golden เขียวมาแล้วทุกเหรียญนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าวันนี้ เหรียญ Bitcoin ต้องเป็น uptrend แล้ว เหรียญนู่นเหรียญนี้ต้องเป็น uptrend แล้วไม่ใช่นะ มันเป็นแค่สัญญาณสัญญาณหนึ่งที่มีความเป็นไปได้ ว่ากราฟกราฟนั้นอาจจะเป็น uptrend เว้ย ประมาณนั้นสัญญาณหลอกมันก็มีนะครับ ซื้อแล้วตั้ง stop loss ไว้ด้วยนะ ป้องกันกราฟผิดทาง อย่างผมเนี่ย ตัวของ Bitcoin นะถามว่าผมเข้าไหมเข้าครับ แต่เข้าไม่หมด ผมก็เผื่อไว้หนึ่งดูจากทรงกราฟและดูจากอะไรหลายๆอย่างและ ผมไม่รู้ว่ามันจะ FOMO ขึ้นไปเลยหรือเปล่า โอเค ถ้ามัน FOMO เหมือนเดือนกุมภาเดือนพฤษภาครับช่วงนี้ เนี่ยเขียวของเดือนพฤษภามาตรงนี้ใช่ไหมครับ สมมติผมซื้อ แล้วจังหวะนั้นเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะไปต่อท่าไหนวะ ผมก็ซื้อไว้ก่อน โอเค อาจจะย่อไว้เพราะมันพุ่งแรง เฮ้ย มันไม่ย่อว่ะ แต่ว่าผมได้มาซื้อย่อตอนที่มันย่อข้างบนตรงนี้ไง ตอนแรกผมซื้อไม้แรกที่ สามหมื่นเจ็ดพัน พอมันย่ออีกทีนึงที่ สามหมื่นเก้าพัน ผมก็ไปแบ่งซื้อด้านบนตรงนั้นเอา แต่ถ้ามันย่อล่ะ อ่า ถ้าเกิดมันขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ขึ้นไปนิดนึง อ่ะ สมมตินะ ผมซื้อที่ สามหมื่นเจ็ดพัน ซูมกราฟเข้าไป ซื้อที่ สามหมื่นเจ็ดพัน ปุ๊บ เฮ้ย มันย่อว่ะ เฮ้ย ย่อสวยเปล่า ย่อสวยเราค่อยเข้าซื้อแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็วาง stop loss ให้เรียบร้อย เพราะทุกครั้งที่เราซื้อเรายอมรับตัวเองได้แล้วว่า เฮ้ย ที่ฉันซื้อไปนะ เพราะฉันยอมรับความเสี่ยงได้ ฉันเสียเงินเท่าไหร่ต้องตอบตัวเองให้ได้นะครับ ใครตอบไม่ได้ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะ ต้องตอบเองให้ได้ว่าครับว่าถ้ามันกิน stop loss คุณเสียเงินได้กี่บาท ใครตอบไม่ได้ไปดู playlist สอนเทรดนะครับ ซึ่งผมแปะไว้ที่หน้า Facebook ตรงนี้นะ ไปดูกันได้นะครับ วิธีการคำนวณ position size ทำยังไงให้คุณไม่ล้างพอร์ตไม่หมดตัว เสียเท่าที่คุณยอมเสียได้ มีวิธีการตรงนี้แล้วสำคัญมากๆนะครับ มาดูตามทรงกราฟกันนะครับ ถึงแม้ว่ามีข่าวดีแล้วก็ต้องอัปเดตข่าวสารกันไปทุกๆวันนะ ณ ตอนนี้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยมองจากตัวของกราฟเนี่ยเราจะจะสังเกตเห็นแนวแนวหนึ่งคือแนวตรงนี้ครับ แนวตรงนี้นี่ตรงนี้เลยนะ ช่วงประมาณ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย โดยประมาณอ่ะช่วง สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย โดยประมาณ ตรงเนี้ยมันดูเหมือนจะเป็นแนวต้านอยู่ ก็ให้ระวังไว้แล้วในอดีตเนี่ยไอ ไส้เทียนเนี่ยมันวิ่งมาแตะราคาประมาณ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย พอดีเลยเนาะผมก็เลยต้องดูว่าเอ๊ะพอมันขึ้นมาติดตรงเนี้ย เบรกได้ไหมเบรกไม่ได้เนี่ยอาจจะลงมาพักตัวไว้แต่ถ้าเบรกได้นะครับ เบรก สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย ได้มันจะมุ่งไปสู่แนวต้านถัดไปคือ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย นะครับซึ่งเราอาจจะเห็นการย่อตัวเมื่อมันเบรกตรงนี้ไปย่อเด้งแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ในอีกมุมมองหนึ่งผมก็ยังมีมุมมองที่มุมมองว่าวันนี้ผมเข้าซื้อเขียวแรกไปก่อนผมมีเงินเตรียมไว้อีกก้อนนึงโอเคเดี๋ยวถ้ามันย่อนะเดี๋ยวเราซื้อเพิ่มแต่ถ้ามันย่อด้านบนเราค่อยไปซื้อเพิ่มด้านบนก็ได้นะครับอีกมุมมองหนึ่งคือขึ้นไปแล้วไม่สามารถเบรก แนวต้านตรงนี้ได้นะครับเราจะมารอแถวๆไหนอ่ะผมก็ตีเส้น trend line ไว้ เนี่ยเส้น trend line ตรงนี้ ดูภาพสี่ชั่วโมงนะ ให้เพื่อนๆไปตีตามนะครับเส้น trend line ตรงนี้ตีคร่าวๆไว้ตีคร่าวๆไว้นะว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นทรงนี้หรือเปล่านะนะครับก็คิดว่าถ้าเกิดจะย่อลงมาเนี่ยไม่ไม่น่าจะหลุดเกิน สี่หมื่น เนี่ย สี่หมื่นหนึ่ง ถึง สี่หมื่น ช่วงเนี้ยไม่น่าหลุดเกินแต่ถ้าหลุดเกินมาเนี่ยก็คงจะมาไม่หลุดอ่า สามหมื่นเก้าพัน นะครับผมว่าอยู่ในในช่วงเนี้ย สี่หมื่น สามหมื่นเก้าพัน ถ้าเกิดย่อลงมาเนี่ยเอาแบบไม่น่าเกลียดเนี่ยคิดว่าโซนนี้ ในกรณีที่มันไม่ผ่าน สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย สับตัวของ Bitcoin นะครับ เดี๋ยวย้ำมาอีกครั้งหนึ่งนะเราไม่มีใครรู้อนาคตว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่เรารู้แค่ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยถ้าเราเชื่อมั่นในระบบเทรดนี้เราก็แค่ทำตามระบบครับคุณมีระบบแต่ไม่ทำตามระบบจะมีระบบไปทำแมวอะไรวะ นึกออกไหมงั้นคุณก็ไม่ต้องมีระบบก็ได้คุณก็ไปเทรดตามใจตัวเองดิ ชนะก็ตามใจตัวเองแพ้ก็ตามใจตัวเอง แบบนั้นดีกว่าไหมแล้วทำไมคนต้องทำระบบขึ้นมาล่ะอ้าวว่าเขารู้ว่าพอทำตามใจตัวเองเนี่ยเรามีความโลภเรามีความกลัวขึ้นไปก็โลภลงไปก็กลัวดังนั้นมีระบบเพื่อที่จะตัดความรู้สึกความเป็นมนุษย์ตัดข้อผิดพลาด human error ไป เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งระบบเนี้ยมันก็อาจจะไม่ใช่เขียวซื้อแดงขายก็ได้ อาจจะเป็นแผนการเทรดของเพื่อนๆที่แตกต่างจากนี้ก็ได้ ยังไงผมก็แนะนำว่าไปวางแผนมาเนี่ยไปวางแผนว่าเฮ้ยฉันเข้าซื้อเพราะอะไร อันนี้เข้าซื้อเพราะว่า Three Golden เขียว เข้าซื้อราคาไหน stop loss เท่าไหร่ จะเข้าด้วยเงินกี่บาท เสียเงินได้เท่าไหร่ อันเนี้ยต้องตอบเองให้ได้นะครับ แบบนี้คือระบบการเทรดเนาะ ดังนั้น ค่อยๆวางแผนนะครับ แล้วก็แบบหมายเข้าซื้ออย่า all in เด็ดขาดกับตัวของ Bitcoin นะ แผนการก็ประมาณนี้ อ่า แต่ส่วนตัวก็คิดว่า คิดไม่ออกอ่ะ มันจะขึ้นหรือมันจะลงอ่ะ เออ <laughs> คิดไม่ออกจริงๆนะ ก็รอกันดูกันต่อไปนะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ เดี๋ยวรอปิดแท่งหนึ่งชั่วโมงนะ ถ้าเกิดหนึ่งชั่วโมงปิดแท่งสวยๆแบบเนี้ย ผมว่ามีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปเบรกต่อนะครับวันเนี้ย เนี่ย หนึ่งชั่วโมงนะ ปิดแท่งสวยๆ แล้วก็สี่ชั่วโมงเนี่ยมันสวยอยู่แล้ว สี่ชั่วโมงลงมาแตะเส้นกลางแล้ว rebound ผมว่าวันนี้น่าจะเห็นการที่มันขึ้นไป retest ได้นะครับ ก็หวังว่าเป็นอย่างนั้น เอาคอยจะได้วิ่งกันสนุกสนานนะครับ อ่ะ ต่อมาตัวของ Ethereum กันบ้างนะครับ หลังจากที่ไปปรับแผนแล้วเมื่อวานนะ Ethereum ตอนนี้เรามีอยู่หลายหลายมุมมองนะครับ อ่า day เขียวยังเอ่ย ยังไม่เขียวนะ ไม่เป็นไร Ethereum นะครับ อ่ะ มาดูกัน คือเมื่อวานเนี่ยเราเราค่อนข้างจะมี bias เยอะนะครับว่าเนี่ย Ethereum นะ คือเมื่อวานเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะย่อลงมาเยอะๆเยอะๆเลย แล้วถ้าเกิดมันจะย่อเนี่ย มันจะย่อมาโซนไหนล่ะ อ่ะ เราก็มองไว้ใช่ไหม ช่วงแรกเนี่ย ประมาณ สองพัน อ่า สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ช่วงนี้ซึ่งเป็นฐานราคาเดิมของเขาเนี่ย ฐานเดิมเห็นไหม มาย่ำฐานอยู่นะครับ หรือจะยะเคยมาย่ำฐานในอดีตตรงนี้ด้วย อันนี้คือแนวรับแรก ถ้ามันย่อลงมา ซึ่งมันจะจะสอดราคาเนี่ย มันจะสอดคล้องกับ trend line แนวรับนู่นนี่นั่นสอดคล้องเยอะนะครับ ก็เลยมองเป็นแนวรับแรก ส่วนแนวรับต่อมาเนี่ย เราจะมามองตัวของแนวต้านเดิม ก็คือช่วงของ สองพันแปด ตรงนี้นะครับ สองพันแปด ถึง สองพันเจ็ด ถ้าย่อแรงๆเนี่ยไม่น่าหลุดตรงนี้หรอก เพราะมันมี trend line หลักตรงเนี้ยสีเขียวรองรับอยู่ คือผมมองหลักๆแต่ Ethereum ถ้ามันจะย่อผมมองไว้สองทางคือหนึ่ง ย่อลงมาช่วง สองพันเก้า นะครับ หรือจะย่อลงมาช่วงเส้น trend line เส้นสีเขียวตรงนี้ อันนี้คือแผนหลัก ถ้าเกิดมันจะย่อมานะครับ จะมองแค่ใน เอ่อ ในสองกรณีนี้ อ่า ซึ่งก็ยังไม่เห็นอาการย่อนะครับ ย่อไปนิดเดียวแม่งเด้งขึ้นอีกแล้วนะครับ ไม่ยอมลง <laughs> ไม่ยอมลงจริงนะครับ ส่วนตัวของ Ethereum นะ อืม สำหรับใครที่กลัวตกรถนะครับ อยากเข้าเลย ก็เน้นย้ำอีกที อ่า ไม่ใช่เน้นย้ำอีกทีสิ ต้องพูดว่า คือคุณต้องทำมาเข้าใจก่อนว่า โอเค เฮ้ย แอด ผมกลัวตกรถจังเลย อยากเข้าสู่ Ethereum จังเลย เข้าซื้อได้ไหม เข้าซื้อได้แต่ risk reward ratio คุณจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เช่น เข้าซื้อตรงนี้แล้ววาง stop loss ที่ low ล่าสุด อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย คือ stop loss คุณจะค่อนข้างห่างนะครับ แล้ว risk reward จะไม่สวย ดังนั้นเนี่ยพอมันห่างอย่างเงี้ย คุณก็เข้าด้วยด้วยเงินน้อยๆนะ ก็เข้าได้กันตกรถไปก่อน เข้าปุ๊บ เฮ้ย ภาพ day เว้ย ภาพ day มันยังไม่เขียวด้วยว่ะ เอ๊ะ ภาพ day ยังไม่เขียว ดังนั้นถ้าเกิดภาพ day time frame day three golden เขียว อ่ะ เราค่อยเข้าเพิ่ม เอ๊ะ แต่ถ้ามันเข้าปุ๊บ มันขึ้นไป มันไม่เขียว เอ้ย ย่อลงมาไหม ย่อลงมา แนวรับ เอาเรารู้แล้วนี่ แนวรับมีเท่าไหร่ อ่ะ เข้าซื้อตรงนี้ไหม อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ถ้ากลัวตกรถมากๆเลย เข้าซื้อไปก่อนได้ แต่เข้าซื้อด้วยเงินที่ไม่เยอะ เอ่อ ความเสี่ยงที่น้อยแบบนี้ครับ แล้วเมื่อมันเข้าตามแผนเรา ก็ค่อยเข้าเพิ่มตามความมั่นใจในแผนนั้นๆนะครับสำหรับตัวของ Ethereum ณ ตอนนี้ก็ต้องรอทิศทางกันต่อไปเนาะว่าจะเป็นยังไงนะส่วนตัวผมเนี่ย no comment นะตอนเนี้ย <laughs> no comment นะครับกราฟแม่งโคตรแกงเลย ขอดู Fibo ภาพใหญ่นิดนึง โอเค แล้วถ้าเคสที่ย่อเนี่ยเรารู้แล้ว แล้วในกรณีที่มันไปต่อล่ะ กรณีที่มันไปต่อ อ่า เอา Fibo นี้ไหม ผมขอดู Fibo ก่อนนะ มีหลายอัน อ่าปึ๊บ อ่า อันนี้ถูกละ อ่า ถ้ากรณีที่มันไปต่อ มีแนวต้านตรงไหนบ้าง อ่า แน่นอน แนว Fibo ครับ บอกเราถึงช่วงประมาณ สามพัน ประมาณ สามพันสามร้อย เนาะ ช่วง สามพันสามร้อย เนี่ยมีแนวต้านอยู่แนวหนึ่งนี่ ตรงนี้ ประมาณ สามพันสามร้อยแปดสิบ เนี่ย ช่วงนี้มีแนวต้านอยู่แนวหนึ่ง ก็คิดว่าถ้าเกิดมันจะขึ้นมาเนี่ย แล้วหยุดสักที่ใดสักที่หนึ่งเนี่ย ก็คงจะเป็นที่นี้แหละ สามพันสามร้อยแปดสิบ แล้วอาจจะย่อได้นะครับ ตรงนี้ อันนี้คือสำคัญเลย Ethereum ภาพ Time Frame Day เนี่ย จะเป็น Higher High ก็จะต้องเบรกตรงนี้ด้วยนะ อ่ะ มีระยะสำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือต้องเบรกตรงนี้มาด้วย อ่า ทำ Higher High เป็นสัญญาณการกลับตัว โอ้ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับตัวของ Ethereum อ่า ตอนนี้ภาพ Day มีพื้นที่ในการขึ้นอยู่นะ สี่ชั่วโมงลงมาพักตัวเรียบร้อยแล้ว ดูทิศทางว่าเหมือนจะขึ้นต่อ อืม เหมือนจะขึ้นต่อนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ในในมุมมองของการที่ผมมองว่าถ้ามันจะพักตัว เอาตรงๆนะ ไม่น่าหลุด อี เอ็ม เอ ไม่น่าหลุด สองร้อย สองพันเก้าร้อยห้าสิบ อ่ะ เดี๋ยวมันเกิดเป็น Golden Cross ปุ๊บไปเดี๋ยวมันน่าจะไปต่อ อืม นะส่วนตัวผมนะ ก็ลองดูแล้วกันว่าคุณจะแบ่งไม้เข้าซื้อยังไงนะครับ สรุป Ethereum เนี่ยผมมองว่าภาพ Day เนี่ย กำลังไปทดสอบ อี เอ็ม เอ แล้ว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อี เอ็ม เอ สองร้อย เขายังไม่เคยทดสอบเลย ในในภาพ Day นะครับ หลังจากที่มันลงมาเพิ่งทดสอบครั้งแรกเมื่อวาน ปรากฏว่าไปทดสอบ อี เอ็ม เอ ปุ๊บ เฮ้ย โดนแรงปฏิเสธราคาเกิดเป็นแท่งโดจิว่ะ ก็ต้องรอดูต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ เพราะนี่มันเพิ่งเป็นการทดสอบครั้งแรกเองนะ หลังจากที่มันร่วงลงมาเนี่ย ถ้าเกิดมัน ขึ้นไป test แล้วไม่ผ่านเนี่ยอาจจะร่วงมาได้ และถ้ามันผ่านล่ะ โอเค เรามองในกรณีที่เราลืม อี เอ็ม เอ ไป เรามองในกรณีที่มันขึ้นต่อ ถ้าขึ้นไปสักแนวใดแนวหนึ่งแล้วมันจะร่วงเลยผมก็คิดว่าไม่เกิน สามพันสามร้อยแปดสิบ ซึ่งเป็นแนวต้านเก่าของเขาขึ้นไปแล้วอาจจะพักตัวลงสักรอบไหมแล้วค่อยไปต่อ แต่ถ้ามันขึ้นไปเนี่ย test อี เอ็ม เอ แล้วมันไม่ผ่านล่ะ ก็มีแนวรับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ มีเส้น trend line เส้นสีเขียวตรงนี้รอรับไว้อยู่นะครับ ก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับตัวของ Ethereum อ่าตัวของ บี เอ็น บี ล่ะเป็นยังไงนะครับ ก็ชัดชัดเจนนะครับ บี เอ็น บี ขึ้นไปแตะแนวต้านนะครับ แล้วร่วงเนี่ยเห็นไหมแตะ อี เอ็ม เอ แล้วร่วงเลยวันนี้ก็เริ่มมีการ rebound ขึ้นมาแล้ว อ่า โอ้มีหลายแนวนะ ผมมองแนวนี้ดีกว่า แนวเส้นสีเขียวเนี่ย เส้นกดราคาเห็นไหมขึ้นไปปุ๊บไม่ผ่าน <laughs> ก็ลงต่อนะ ก็รอกันต่อไปนะครับ สาวก บี เอ็น บี รวมถึงผมด้วยนะ ผมอาจจะรอมันเบรกอีกรอบหนึ่ง break retest เด้งอีกรอบนึงอาจจะเข้าเพิ่มเนาะ อาจจะเข้าเพิ่มแล้ว stop loss ไว้สักประมาณนี้ประมาณ สามร้อยหกสิบ เนี่ยกำลังสวยๆสำหรับตัวของ บี เอ็น บี นะครับ นอกจากแนวต้านเส้นกดราคาภาพใหญ่ time frame day สี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ย นะก็ยังคงมีแนวต้านที่ สี่ร้อยสี่สิบ ด้วยนะครับ อันนี้ให้ระมัดระวัง บี เอ็น บี ผมรออะไรล่ะ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงว่ารอ Three Golden เขียวนะ เพราะว่ามันยังไม่เขียวเนาะ ถ้าเทรดตามทรงกราฟเทรดสไตล์ breakout เรารอแบบนี้ครับ อ่า แล้วมันขึ้นมาแล้ว เฮ้ย ตรงเนี้ย false break อ่ะไม่เป็นไร รอใหม่ เฮ้ย รอเบรกรอบสองดิ break retest เด้งเปล่า เอ้ย break retest เด้งเว้ย เราค่อยเข้าซื้อและตั้ง stop loss ที่ low ล่าสุดป้องกันการผิดทาง อันเนี้ยน่าสนใจ แต่ถ้าเข้าซื้อตรงเนี้ยให้ระวังแนวต้าน สี่ร้อยสามสิบ ด้วยนะสำหรับตัวของ บี เอ็น บี ก็ต้องรอทิศทางกันต่อไปนิดนึงนะว่าจะเป็นยังไงต่อไป แต่ถ้าขึ้นตรงเนี้ย ขึ้นไปกำลังจะขึ้นไปเนี่ย แล้วมันไม่ผ่านเส้นกดราคาเว้ย ก็คงจะมาย่ำๆกันแถวแถวสามร้อยแปดสิบ ถึง สามร้อยเก้าสิบ นะนะสำหรับตัวของ บี เอ็น บี มองไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า บี เอ็น บี เนาะอ๋อแต่ถ้าคุณจะช้อนตอนที่มันย่อมาข้างล่างเนี่ย เอ่อคุณก็รอดูก็ได้นะ ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ เนี่ยช่วงเนี้ยน่าสนใจ ย่อมาปุ๊บ มีอาการเด้งรอช้อนและตั้ง stop loss ต่ำกว่า สามร้อยหกสิบ นะครับ อ่าตัวของ Polkadot บ้างนะครับ Polkadot จะคล้ายกับ บี เอ็น บี เลย คือ condition หลักเนี่ยไม่สามารถฝ่าแนวต้านได้ ทีนี้ DOT มันจะพิเศษกว่า บี เอ็น บี นิดนึง ส่วนตัวผมอะมองว่า DOT เนี่ยถ้าเกิดจะไปเนี่ยผมจะรอให้มันยืน ยี่สิบสาม เหรียญก่อน เพราะอย่างล่าสุดเองเนี่ยมันมีพฤติกรรมค่อนข้างชัดนะครับ ว่าเขาขึ้นไปแล้วเห็นแท่งนี้ไหมเนี่ยแท่งเนี้ยแท่งวันที่แปดเนี่ย มันเป็นพฤติกรรมที่ค่อนข้างชัดมากๆเลยว่าฉันขึ้นไปนะ แล้วเกิดแท่งเทียน rejection เนี่ยแท่งเนี้ย ชัดมากๆเลย ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะชัดขนาดเนี้ยชัดว่าอุ้ยเกิดแท่งเทียน rejection แล้วมันลงอ่ะ แบบเนี้ยรอมันเบรกยี่สิบสาม ก่อนดีไหมแล้วค่อยตาม อันนี้คือส่วนตัวผมนะ เพราะการที่เขาเบรกยี่สิบสาม เนี่ยมันคือการเบรกเส้นกดราคาของตัว Polkadot มาด้วย มันก็จะเป็นการที่ผมบอกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะปลอดภัยแล้วนะ ถ้ามันเบรกเส้นกดราคาตรงนี้มาอาจจะรอทิศทางแบบนี้ก่อนสำหรับตัวของ Polkadot นะครับ อาจจะยังไม่เสี่ยงซื้อตอนนี้แหละ เพราะว่าโอ้แรงขายมันมันมันเขาเรียกว่าไง มันแรงนะครับ แรงขายมันแรง <laughs> อ่ะต่อมา เอ ดี เอ เป็นไง เอ ดี เอ ก็ตามตามคาดนะครับ ตามคาดเนาะ แนวต้าน หนึ่งจุดสอง ขึ้นไปปุ๊บโดนดีดลงมา โดนดีดลงมานะครับ โดนแรงเทขายลงมาเนาะ แล้วก็ ภาพตัวของสี่อ่าภาพสี่ชั่วโมง อ่าเข้าสู่โซน overbought ลงมาพักตัว ไม่แปลกใจเท่าไหร่ อืม อันนี้ย่อสวยนะเนี่ย ย่อลงมาแตะ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วเด้ง ใครอยากแบบไปไล่ราคาไหม <laughs> ก็จุดจุดนี้มันก็คงจะบอกว่าเป็นการไล่ราคาแหละ ตรงนี้มันก็ค่อนข้างสวยนะสำหรับใครที่อยากไล่ราคานะครับ ก็ ตั้ง stop loss ต่ำกว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยค่อนข้างดี ส่วนตัวแล้ว Cardano เนี่ยผมก็ bias เยอะมากๆอะนะครับ คือผมรอเบรก เอ่อแนวต้านใหญ่อะถึงจะถึงจะ follow buy ตามณตอนนี้สิ่งที่ค่อนข้างสวยงามกับตัวของ Cardano คือแบบเนี้ยเรียกว่ายก low แล้วหรือเปล่าน่าเห็นเป็น trend line ได้เลยหรือเปล่า ถ้าคุณเชื่อมั่นใน trend line นี้ครับ ถ้าคุณเชื่อมั่นใน trend line นี้นะ มันมีมีทรงกราฟเป็นยังไง ยก high ยก low ใช่ไหม ยก high ยก low อ่ะโอเคเว้ย มันยังยก low อยู่ แล้วคุณอยากไปซื้อเห็นแล้วเฮ้ย มันก็ทรงสวยนี่หว่า อย่างน้อยเนี่ยเราอาจจะไปขายที่ trend line ด้านบนแถว หนึ่งจุดสี่ ไหม คุณว่าอาจจะเข้าซื้อแบบนี้ เข้าซื้อตรงนี้ และตั้ง stop loss ที่ low ล่าสุด เป็นแบบเล่นสั้นนะครับ เล่นสั้น ตั้ง stop loss ตรงนี้นะครับ low ล่าสุด แต่ถ้ามันวิ่งต่ำกว่า low ล่าสุดคุณก็ต้องยอมนะ มันผิดทาง อ่ะ เราไปขายที่แนวต้าน อุ้ย risk reward สองเกือบสามเท่า คุ้มไหมอันนี้ก็ต้องไปตอบตัวเองในการจะเข้าซื้อไม้นี้สำหรับตัวของ Cardano นะครับ แนวต้านแน่นอนครับ หนึ่งจุดสอง เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็มีแนวนี้แนวหนึ่ง ผมมองแนวนี้นะ ประมาณหนึ่งเนี่ย หนึ่งจุดสี่สาม เนี่ย ช่วงช่วงที่มันกำลังจะเบรกเนี่ย เป็นสองแนวต้านที่เราต้องระวังนะครับ ส่วนแนวต้านยิบๆย่อยๆเนี่ยก็คงมองผ่านไปแล้วกันนะประมาณนี้สำหรับตัวของ Cardano นะครับ ก็ใครเชื่อมั่นว่ามันจะยก high ยก low ตาม trend line นี้ก็จัดการได้นะครับ แล้วพากันไปขายที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่สี่ ช่วงเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจ risk reward ก็ สองถึงสาม เท่าก็โอเคอยู่ แต่ผมจะบอกนะว่าตรงนี้มันก็ค่อนข้างเป็นไม้เสี่ยงนะครับ ใครที่จะเข้าซื้อก็ระมัดระวังในการปิดทางให้ดีด้วยนะ อ่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปอันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะ ส่วนใครอยากสนับสนุนเรานะครับทำได้ง่ายๆผ่านการสมัคร YouTube Membership เพียงแค่กดปุ่มสมัครหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนกันนะยังไงก็ตามนะครับ เข้าซื้อแล้วอยากให้เข้าซื้ออย่างมีสตินะครับ ไม่ใช่ว่าหุ้ยบิตคอยเขียวแล้วกู all in เลยดีกว่า เย่เย่เย่ไม่เอานะ <laughs> ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเทรดนะครับด้วยกระชามนาโสนี้ สวัสดีครับ